จุลศีลข้อที่ 7 เธอละคำเพ้อเจ้อ เว้นขาดจากคำเพ้อเจ้อ นะคำเพ้อเจ้อแปลว่าคำที่ไร้สาระคำที่ไม่มีประโยชน์ พูดถูกการพูดแต่คำที่เป็นจริงท่านให้พูดแต่คำที่เป็นจริงพูดอิงอรรถพูดอิงธรรมพูดอิงวินัยพูดแต่คำมีหลักฐานมีที่อ้างมีที่กำหนดประกอบด้วยประโยชน์คำพูดนั้นต้องมีประโยชน์โดยการอันควรแม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งเพราะฉะนั้นเรามาพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ไหมที่กำลังมาทำนี้เป็นประโยชน์ไหม เป็นประโยชน์นะเนี่ยโดยการอันควรกาละนี้คนชั่วครองเมืองใช่ไหมคนชั่วทำผิดแล้วไม่ยอมรับผิดไม่ยอมติดคุกใช่ไหมไม่ยอมคืนเงินใช่ไหมคนชั่วโกหกใช่ไหม เราก็มานะ ประจานคนชั่วมาประนามคนชั่วมาติคนชั่วใช่ไหมมาประนามคนชั่วมาติคนชั่วมาส่งเสริมคนดีใช่ไหม นี่แหละเราพูดให้มันเป็นประโยชน์โดยการอันควรกาละนี้ต้องมาพูดอันนี้ต้องมาทำอันนี้ ไม่เช่นนั้นคนชั่วก็กำเริบเสบสารใช่ไหม ไม่งั้นคนชั่วกำเริบเสบสารนะโอ้โหไม่มีใครติเลยไม่มีใครประนามเลยไม่มีใครจะประจานเลยใช่ไหมคนชั่วก็ทำชั่วต่ออย่างสบายเลยใช่ไหม ก็ต้องมีนะก็ต้องมีคนมาตำหนิติเตียนพระเจ้าให้ละคำเพ้อเจ้อสิ่งที่เราทำนี่เป็นศีลนะมีพี่น้องบางท่านบอกโอ้ยอาจารย์ทำไมอ่ะนะก็ไหนว่าเป็นคนมีศีลทำไมว่าเขาว่าเอาว่าเอา <laughs> ทำไมว่าเขาว่าเอาว่าเอาก็ว่าเอาว่าเอาในสิ่งที่ไม่ดีนั่นแหละคือการปฏิบัติศีล